คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็ มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเติมลิปสติกนิดนึง สายนิดนึงนะคะ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะ <laughs> เติมลิปสติกเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่แมส <laughs> ตลก เดี๋ยววันนี้ไปดู vlog ทำงานกันค่ะคุณผู้ชม Hello? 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 Hello?
Hi, Sorry, what you say again? Just pay on card. What's your name? You want to pay now? I think you want to pay now?
I need like one topping, no chicken, 20 not have that. Your hotel will
ตอนนี้
Sorry. He said 41. Sorry. Can you please start again?
แล้วนี่เราคืออะไรนี่ ใส่แก้วแล้วไง
576. Okay, some sound in the phone, something a little bit funny sound. Something sorry. You can hear it again.
ตกนะอย่าไปเลย ตกตกเยอะเลย เอาไว้กินเถอะเพราะว่าข้างล่างมันดำมากเลย
วิกกี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ที่ร้านอาหารก็มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะคะ หลังจากที่ได้ รับ ประกาศจาก ทาง ผู้ว่าการรัฐนะคะว่า ทางโคโลราโดนะคะ กิจการร้านอาหารนะคะ ทุกร้านนะคะจะต้องลดจำนวนลูกค้าลงนะคะ เพราะว่าโควิดนะคะมัน เคสมันเยอะขึ้นคุณผู้ชมก็เลยทำให้ ร้านค้าต่างๆนะคะ ก็ลดจำนวนลูกค้าลงนะคะ แล้วก็ ให้ลูกค้าที่เข้าไปในร้านได้ไม่เกินอย่างร้านของผู้วิกกี้เนี่ยปกติ ลูกค้าเข้าได้ประมาณ 67%ในร้านนะคะ แต่หลังจากที่ เคสไม่ลดเลยนะคะ ยังมีเคสเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเดือนนี้เขาก็เลยสั่ง ทุกร้าน นะคะ ให้ลดลง 25%คนที่เข้ามานั่งกินในร้านนะคะ ก็คือ dine in dine in ก็คือนั่งทานในร้านนะคะ แล้วก็เราก็จะเน้นรับ to go นะคะ to go ก็คือ โทรมาสั่งแล้วก็มารับที่หน้าร้านอะไรเงี้ย ไม่ให้เข้าร้านเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าเกิดว่าใคร ขัดขืนนะคะ ก็คือไม่ทำตามคำสั่งที่ผู้ว่าการรัฐบอกอย่างเงี้ย เราก็จะโดนอาจจะโดนปิดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีการติดโควิดขึ้นมาอย่างเงี้ย ร้านก็อาจจะโดนปิด ซึ่งคุณผู้ชมก็ไม่คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ตอนนี้แต่ก่อนเรามีประมาณ รับลูกค้าได้ประมาณ 50 คน ต่อครั้งหนึ่งนะคะ หมายถึงว่านั่งทานได้ในร้านห้ามเกิน 50 คน ตอนนี้เหลือ ไม่เกิน 16 คนนะคะ คอยดูว่า รายได้จะน้อยลงหรือเปล่านะคะ แต่ว่า เพื่อนที่เขาทำงานที่นี่เขาก็บอกว่ารายได้ไม่น้อยลงนะคะ เพราะว่า เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ที่แบบว่าไม่มีนั่งกินในร้านเลยนะคะ มีแค่สั่ง to go ก็คือรายได้ก็ยังเหมือนเดิม เพราะว่าร้านนี้ลูกค้าสั่ง to go เยอะนะคะ ก็คือสั่งโทรสั่งออนไลน์หรือว่า สั่งออนไลน์หรือว่าโทรสั่งนะคะ เขาก็จะมารับที่หน้าร้านนะคะ โดยที่ว่าไม่มีนั่งกินในร้านเลยช่วงที่โควิดใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอดูกันนะคะว่า ร้านอาหารจะ กิจการจะเป็นยังไงนะคะ เงินจะลดลงหรือเปล่านะคะ ยังไงเดี๋ยววิกกี้มาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะ วันนี้วิกกี้ก็อัปเดต ว่าเคสของโควิดที่โคโลราโดนะคะ ที่อเมริกาเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะคุณผู้ชมในหน้าหนาวเนี่ย เพราะฉะนั้น น่ากลัวว่าอาจจะมีการปิด หลายๆกิจการลงเองนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างมันคนไม่กล้าออกมาทานอาหารนะคนก็กลัวนะคะ ก็อยู่แต่ในบ้านกัน นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ สถานการณ์ก็ย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งหนาวโควิดก็ยิ่งระบาดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้จะเป็นยังไงต่อก็ ส่วนตัววิกกี้ไปทำงานเนี่ยก็ป้องกันเต็มที่นะคะ เดี๋ยวนี้ใส่ถุงมือเวลาไปหาลูกค้ายืนห่างๆนะคะ ไม่อยู่ใกล้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสามารถ จ่ายเงินทางโทรศัพท์ เราก็รับจ่ายทางโทรศัพท์เลยโดยที่ไม่ต้องให้ลูกค้าเข้ามาในร้านหรือว่าไปอยู่ใกล้ลูกค้าเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่า ตอนนี้หนาวกำลังจะมา เพราะฉะนั้น ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่อะไรงี้ก็ไปฉีดไปนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราเป็นโควิดกับไข้หวัดใหญ่บางทีแยกไม่ออกเนาะ เพราะฉะนั้น ก็นะคะอย่าลืมไปฉีดวัคซีนนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้วิกกี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าวิกกี้ว่างๆ จะมาทำคลิปให้ชมอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ